ความเป็นอมตะมันจะถูกค้นพบเมื่อไหร่ บางคนอาจจะบอกว่าตอนที่แผลหายเร็วมากๆ มันก็ไม่ได้เป็นเครื่องยืนยันหนทางเดียวที่เราจะรู้ว่าเราเป็นอมตะได้จริงๆ มันคือการที่อายุของคนเราหยุดนิ่ง บันทึกของชายคนนี้มันเริ่มจากที่เขารู้ว่าอายุของตัวเองหยุดนิ่งตอนอายุ ยี่สิบห้า ปี เรามาเดินทางไปกับเขาในช่วงร้อยปีแรกกันก่อน ช่วงอายุ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบ ปี ชีวิตของเขาก็เหมือนกับพวกเราทุกคนเนี่ยแหละครับ มันคือช่วงเวลาที่มีความสุข รู้สึกดีที่สุดในชีวิตเลย แต่งงานกับผู้หญิงที่รัก มีลูกที่น่ารัก สร้างอาชีพ สร้างงานที่มั่นคง ข้อดีของการเป็นอมตะที่เขาได้รับมาโดยที่ไม่รู้ตัวเนี่ยมันคือเขาไม่เคยป่วยเลย เพื่อนเนี่ยเริ่มมีผมขาว มีริ้วรอยแต่เขายังดูเหมือนชายวัยหนุ่มอายุ ยี่สิบห้า ปีไม่เปลี่ยนแปลง จุดเปลี่ยนที่เจ็บปวดที่สุดมันมาถึงตอนที่เขาอายุ เจ็ดสิบ ปี ในวันเกิดของเขา เขามองไปที่ภรรยาสุดที่รัก ตอนนี้กลายเป็นคุณยายผมขาว ขณะที่ตัวเขายังคงเป็นชายหนุ่มรูปงาม ความจริงที่ว่าเขาจะต้องเห็นเธอจากไป นั่นคือครั้งแรกของเขาที่เข้าใจว่าพรที่เขาได้รับ มันคือคำสาปตลอดกาลเมื่อเขาอายุได้ แปดสิบถึงเก้าสิบ ปี ลูกๆของเขาเริ่มแก่ชรา สังคมรอบข้างเริ่มมองเขาเป็นตัวประหลาด เขาต้องตายเป็นครั้งแรก เขาจัดฉากอุบัติเหตุขึ้นครับ ทิ้งมรดกต่างๆไว้ให้ลูกๆ แล้วก็หายตัวไป